ทำงานวันนี้อ่ะ
เชลซีชนะ
อ๋อ ก็การทำงานวันนี้ครับรู้สึกดีมากครับแล้ววันนี้เราอยู่ที่ณวัดเจ้าอามครับผมเขตบางขุนนนท์นะฮะก็บรรยากาศร่มรื่นครับ
5-0
ดีมากครับ
พูดถึงการทำงาน
อ๋อการทำงานครับก็ ตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นการถ่ายอยู่ที่ณวัดเจ้าอามก่อนนะครับแล้วช่วงเที่ยงช่วงบ่ายจะเป็นการถ่ายที่โรงเรียนวัดเจ้าอามครับผม ใช่ไหม
อืม
เออแค่นั้นแหละ
เอา
ไอ้พูดเลยอะ
บอส
ฮะ
เอา
พูดอะไรอะ
อะไรก็ได้
รู้สึกดีใจมากครับเชลซีชนะ
ไม่รู้พูดไม่เป็น
ตกนะ F นะ
อืม นึกก่อน
เมื่อยแล้วนะ F นะ
ก็วันนี้มาถ่ายงานที่วัดเจ้าอามครับ ทำงานก็ปกติเหมือนทุกครั้งที่มาก็เดินออกถ่ายตามบิณฑบาต แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศรอบๆวัดแล้วก็จะมาเก็บในโรงเรียนอีกรอบนึง
อืม B แล้ว B แล้ว B ตอนนี้ได้ B แล้ว
เนี่ยเอเลยเนี่ยมาแล้ว
ก็ทำงานก็สนุกดีครับ ได้ถ่ายอะไรหลายๆอย่าง
ได้ถ่ายหลายๆอย่าง
ได้ฝึกงาน ได้ทำอะไรที่ยังไม่เคยทำ
ได้ลองประสบการณ์จริงครับในการออกกองในตามสถานที่ต่างๆได้ฝึกการทำงานกับผู้ที่มีอายุมากกว่าอะไรเงี้ยหรือ
ได้แบกของพวกนี้
ได้แบกของอุ๊ยหนักๆแล้วก็ฝึกการตื่นเช้าด้วยทำปกติจะตื่นสาย7-8โมงเนี่ยก็ต้องตื่นตี 4อย่างเงี้ยเพื่อเป็นการฝึกตัวเองอย่างหนึ่งให้แบบขยันแบบมาตรงเวลาอะไรเงี้ยครับผม
เอาได้ A แล้ว
อา
โอเค